หลังจากที่ครูได้นำเสนอเกี่ยวกับวิธีการขยายเชื้อไตรโคเดอร์มาด้วยข้าวไม่สวยหรือข้าวข้าวสุกเนี่ยนะครับผ่านมาแล้วก็มีเพื่อนๆถามมาว่าเอ๊ะคุณครูแล้วข้าวกล้องล่ะ จะนำมาขยายเชื้อไตรโคเดอร์มาได้ไหม มันก็น่าจะได้นะครับแต่ครูไม่เคยทำเราลองไปทำดูไหมครับการขยายเชื้อไตรโคเดอร์มาด้วยข้าวกล้องข้างในเลยครับ การขยายเชื้อไตรโคเดอร์มาด้วยข้าวกล้องครูยังคงใช้อัตราส่วนของข้าวต่อน้ำเท่าเดิมนะครับ ก็คือสามต่อสอง ข้าวสามส่วนน้ำสองส่วน โดยใช้ถ้วยตวงขนาดใดก็ใช้ไปขนาดนั้นเลยนะครับ แหม่แค่นี้ก็ยังเอา <laughs> อ่ะ ไว้เข้า ตวงข้าวใส่หม้อหุงข้าวธรรมดาสามถ้วย สอง สาม ก่อนที่จะตวงน้ำควรซาวข้าวหรือล้างสิ่งสกปรกออกจากข้าวด้วยนะครับหรืออาจจะเป็นการล้างสารเคลือบบางอย่างออกจากเมล็ดข้าวด้วยนะครับเพื่อความมั่นใจครับ แล้วจึงเติมน้ำลงไปหนึ่ง สองถ้วย ก็จะได้น้ำปริ่มๆข้าวประมาณนี้นะครับ เอาลงเตาแล้วก็กดสวิตช์เลยครับ หลังจากที่ข้าวสุกแล้วนะครับเราก็จะมา ซุยข้าวขึ้นโอ้อันนี้ดีมากเลยเป็นตัวอยู่แล้ว ไม่ติดก้นเลยนะครับแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปบรรจุถุงนะครับบรรจุในขณะที่ร้อนๆแล้วก็เช่นเดิมครับพื้นที่ที่เราจะทำงานนั้นก็ต้องทำความสะอาดฆ่าเชื้อเช่นกันนะครับ แล้วก็รวมทั้งอุปกรณ์นะครับที่มีประมาณนี้ครับและมือไม้เราก็ต้องทำความสะอาดด้วยเช่นกันเอาละทีนี้อุปกรณ์นะครับครูใช้ถุงขนาดแปดคูณสิบสองนิ้วนะครับแล้วก็หนังยางเอาไว้สำหรับรัดแล้วก็นี่ก็เช่นกันเข็มนะครับซึ่งเอาไว้เจาะก็ต้องทำความสะอาดไว้ก่อนเลยนะอ่ะทีนี้เรามาบรรจุข้าว ครูก็จะตักข้าวใส่ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับประมาณเอานะ แล้วก็พับปากถุงไว้ก่อน คือใส่ข้าวในขณะที่ข้าวยังร้อนอยู่เนี่ยดีกว่านะครับแล้วก็ให้เขาไปเย็นในถุงเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคในถุงด้วย ข้าวชุดนี้น่าจะได้สัก สี่ถึงห้า ถุงแล้วมั้ง ลองดูก่อน อ่ะได้สี่ถุงแล้วกัน ก็เฉลี่ยถุงละประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับชุดนี้ก็ได้หนึ่งกิโลพอดีนะ อ่ะ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาเชื้อนะครับเชื้อนี้ครูก็ซื้อมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับขวดหนึ่งรวมค่าส่งแล้วก็ร้อยกว่าบาท ทีนี้ก็มาสู่ขั้นตอนการใส่เชื้อนะครับก็จะเช็คดูว่าข้าวนั้นมีความร้อนพอที่จะทนได้ไหมโดยการเอาหลังมือนะครับแนบดู นับไปประมาณสักสิบวินาทีถ้าทนได้ก็คือใช้ได้แล้วครับนี่โอเคแล้วนะอ่ะเราก็เริ่มจากถุงแรกที่เราบรรจุก่อนเลยนะครับเชื้อมา เนี่ยเหยาะไปประมาณ สามสี่ เหยาะอุ้ยเกินแล้ว เสร็จแล้วก็ขยุ่มปากถุงนิดนึงแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วเนี่ยจะคลุกเคล้าง่ายครับเพราะว่าข้าวร่วนอยู่แล้วเชื้อก็จะไปผสมปนเปอยู่กับข้าวเสร็จแล้วเราก็ปิดปากถุงโดยที่ให้มีอากาศภายในอยู่บ้างนะปิดปากถุงก็ใช้ยางรัดเลยนะครับรัดอยู่ในส่วนของปลายปลายปากถุงนะครับ นี่ฮะจากนั้นก็เข็มหมุดนะครับหรือเข็มอะไรก็ได้หรือไม้จิ้มฟันก็ได้อ่าเมื่อกี้เราทำความสะอาดแล้วมาแทงให้เขาได้มีอากาศกี่รูแล้วเนี่ย เก้ารู <laughs> ประมาณสักยี่สิบรูนะครับเสร็จแล้วก็ เอาวางไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวทำทีเดียว ก็อาจจะดูเปรียบเทียบยากสักนิดนึงกับข้าวขาวนะครับเพราะว่าตอนนี้ข้าวเขาเป็นข้าวกล้องเนาะสีมันก็จะออกสีแดงๆอยู่แล้วออกเป็นสีน้ำตาลแต่เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นรายวันเลยนะกันนะครับ เช่นเดิมครับเอาไปวางไว้ในที่ร่มนะครับอย่าให้โดนแสง หนึ่งวันผ่านไปกับการขยายเชื้อไตรโคเดอร์มาจากข้าวกล้อง ยังไม่ปรากฏความเปลี่ยนแปลงใดๆทางกายภาพให้เห็นเลยนะครับ วันที่สอง เห็นสีเขียวบ้างเล็กน้อยนะครับขึ้นมานิดๆเป็นวงๆบางจุดเท่านั้นแต่ว่าไม่มากนะครับ วันนี้เป็นวันที่สามของการทดลองขยายเชื้อจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มาด้วยข้าวกล้องนะครับ ก็ไม่ค่อย มองเห็นนักเพราะว่ามันมีฝ้าจับอยู่เอาถุงนี้ถุงนี้เขย่าได้แล้วนะครับอ๋อเม็ดข้าวก็ร่วนดีแล้วก็สีจะมองเห็นแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะครูจะเขย่าแล้วก็จะพลิกด้านนะครับจะพลิกด้าน อ่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนี้ดีกว่าถนัดดีนะครับ ก็จะเอามาเขย่าเพื่อให้เชื้อเขากระจายตัวได้เต็มที่เพราะด้านมุมถุงนี่เห็นไหมครับยังไม่เดินเต็มเท่าไหร่นัก วันนี้วันที่สาม เขย่าเสร็จแล้วก็เอามา วางไว้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เช่นกัน นะครับเห็นเชื้อขาวๆขึ้นมาแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็เราใส่เชื้อเขียวนะครับ อันนี้ยังสียังไม่เขียวเท่าไหร่ แต่ก็เชื้อเดินแล้วแหละนะครับอันนี้เชื่อได้ว่าเชื้อเดินแล้วเขาก็สร้างใยแล้วใยขาวๆก็คือใยที่ หมายถึงเชื้อเชื้อแก่นะครับ เดินแล้ว อ่าพรุ่งนี้มาดูกันอีกทีครับ การขยายเชื้อไตรโคเดอร์มากับข้าวกล้องนะครับในวันที่สี่ เมื่อวานนี้ครูได้เขย่าไปทีนึงแล้ววันนี้เลยยังไม่อยากที่จะไปขยับเขานะครับจะมองเห็นเป็นฝ้าไอน้ำจะมีเส้นใยเกิดขึ้นจำนวนมากสีจะไม่เขียวอย่างการขยายเชื้อในจากข้าวปกตินะครับ วันนี้วันที่ห้าจะเห็นว่าเชื้อ เดินอย่างดีนะครับเดินทั่วถึงเลยนะครับครูจะไม่พลิกเลยนะครับก็จะให้เขาเดินต่อไปทำงานกันต่อไปอย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่าดูกัน เห็นๆนะครับว่าตอนนี้เชื้อเป็นอย่างไรแล้วนะครับเอาใกล้ๆหน่อยอ่ะ อาจจะมีไอน้ำเกาะอยู่บ้างซึ่งจะมองเห็นยากบ้างนิดนึงนะครับ ก็ถือว่า ขยายจากข้าวกล้องก็ได้ผลในระดับดีทีเดียวนะครับจากการวัดโดยสายตานะครับเดี๋ยวข้อมูลอื่นๆครูจะนำเสนอต่อไปครับ ซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าสีเข้มขึ้นกว่าเดิมมากแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองขยายให้ดูใกล้ๆซิว่า จะพอมองเห็นไหม ก็ถือว่าข้าวกล้องให้ผล ในวันที่หกวันนี้นะครับดีพอสมควร นี่เป็นไตรโคเดอร์มาที่ได้จากการขยายเชื้อโดยข้าวกล้องนะครับอาหารของเขาคือใช้ข้าวกล้อง ผลปรากฏว่าเชื้อเดินได้ดีมากทีเดียวนะครับได้สีเข้มมากเลยนะครับ ปริมาณของเชื้อไตรโคเดอร์มาที่เราได้ในวันนี้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครูจะไป ใช้งานจริงแล้วก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าวิธีใช้ใช้อย่างไรส่วนประโยชน์หรือที่มาที่ไปของไตรโคเดอร์มานั้นครูได้พูดไว้แล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับก็สำหรับการทดสอบทดลองเพาะเชื้อไตรโคเดอร์มาด้วยข้าวกล้องในวันนี้ก็สรุปว่าได้ผลเป็นอย่างดีนะครับในปริมาณของตัวเชื้อในการตรวจนับทางวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวครูจะแปะรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับว่ามันมีปริมาณเชื้อจำนวนเท่าไหร่นะครับ ฝากติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ้อแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ